สวัสดีด้วยนะครับคุณผู้ชม คือผมไปเจอไอ้พวกคอมเมนต์นี้มาเว้ย เข้าใจนะ ไปเจอพวกคอมเมนต์นี้มา จะให้ดู มีแต่ปัญหาเว้ย
เป็นผู้หญิงหวาน
ให้ดูนะ ดู ไม่เต็มร้อยว่ะ อะไร ไม่เต็มร้อยอะไรเว้ย หาเรื่องเหรอ สัตว์เม้นก็เม้นดีๆหน่อยนะ เม้นไม่ดีตบให้ เม้นไม่ดีไม่เต็มร้อยอะไรวะ ความสนุกเว้ย ความสนุกของคลิป ดิ นี่ก็เออ อย่าทำให้มันเป็นเรื่องดราม่าเลยปะ รำคาญ คิดที่ดราม่าก็ปวดหัวแล้วมาเจอ นี่ก็ ไม่เต็มร้อยเหรอ ดูดิ ใครวะ โอ้โห พัชยา พัชยามึงไม่พูดติดตามไม่ต้องมาพูด ทำคลิปความสนุกของแฟนคลับมาว่าคุณที่เสียเสียเสียหายหายนะโอ้ ติดตามพันหกร้อยแปดสิบเนี่ย อ้า หาเรื่อง อะไรวะ ออนเท้าอ่ะ เบื่อนะเว้ย สร้างดราม่าเพราะคลิปเนี้ย ถามจริง ไม่เต็มร้อยอ่ะเอง เองที่คอมเมนต์ไม่เต็มร้อยอ่ะ แล้วก็มาว่าซ้ำอีกนะ เพื่อความสุขนะเฮ้ย ไม่ชอบก็ไม่ต้องดูดิ อ๋อสำหรับที่ใครดูคลิปนี้นะครับ อย่าลืมติดตาม TikTok ของผมด้วย ห้ามมองหน้า อย่าลืมติดตาม TikTok ผมด้วยนะ TikTok ผมไทโกเก้าสองศูนย์ไปติดตามด้วยเด้อ เกี่ยงขึ้นรูปให้เนี่ยไปดูกันให้หมดดูกันให้เยอะๆด้วย โอเคนะ ไม่มีอะไรแค่มาโปรโมท TikTok ได้มา ดูให้ดูอะไรบางอย่าง ก็ไม่รู้เหมือนกันอะ อะไรไม่รู้เขาจริงเตือนขอโทษด้วย กว่าจะมาได้นะคุณเธอ ไปไหนมา
ไปบ้านจันทร์ไปบอดไปบริจาคตังค์
ยังมีคนมาว่าผมก๊อปคลิปแหมไปไหนยาย
เห็นเหรอ
ว่าผมเป็นออทิสติกเนี่ยเพราะหรอกอะ
แหม
ไอ้คอมเมนต์พวกโง่ๆเนี่ยกะ
อืม บ่ต้องไปนี่
ขี้หาเรื่อง โง่นี่อ่านบ่กะ
เอาคว้าอย่างออกจากหม้อน่ะเออแต่มันบ่ต้องไปเล่นละอันนี้อันนี้ขยับขยับขยับนี่ออกมาเนี่ยมันใกล้ไหนมันฮ้อนเนี่ย
นี่อ่านบ่กะ จะเล่น
ขยับผ้านะเอาผ้าที่นั่งใส่ปุ่น
ไอ้เหมือนกันที่ผมตั้งแหละ
อะหยัง อะหยัง ดังอะหยังดังแล้วได้หยังได้เงินจ้ะ ได้เงินกี่บาท ใครว่าเป็นออทิสติก
สัตว์เอ้ย กูขอร้องเหอะ สักวันมึงอย่าสร้างเรื่องให้กูได้ไหม วันนี้ปัญหากูเยอะหมดแล้วนะ ท้อ อยากทำ YouTube แล้วเจอแต่ปัญหาไอ้เหี้ย เจอแต่ปัญหา โอ้ย แค่อยากมีชื่อเสียงอยากให้คนรู้จักอยากดังให้คนอื่นรู้พ้อง บ่เคยสนับสนุนเลยอะ เริ่มท้อแล้วปะ อูแทงใจดำหาได้แดบอะ ทำ YouTube แทบตายโอ้โห บ่เห็นค่าสักหน่อยปะ คนแก่สมัยนี้มันบ่เปิดโลกกว้างปะ ไอ้จอบอิหยังให้มันเป็นเรื่องใหญ่น่ะ แค่อยากให้คนรู้จักผมพ่องว่าตัวตนที่แท้จริงผมเป็นจะใด ภาษาเหนือยายก็สู้ก็เฮียนคนเดียว อยากให้พูดภาษาไทยไหมล่ะ พูดไทยทั้งวันแม่ง เจอปัญหาเจอแต่ปัญหาเว้ย ไม่ชอบนะเฮ้ย อันนี้คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ด้วย ผมจะไม่รู้จะเลิกทำ YouTube ดี ไม่เลิกหรอก จะทำจะทำโหวตไว้ให้ผมเลิกทำไหม เลิกหรือไม่เลิก อย่าพิมพ์คำหยาบมาแล้วกัน ไม่ชอบ พิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้วกัน กดหนึ่ง ไม่เลิกทำกดสอง โอเคนะ ชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เราจะมาเล่าปัญหาส่วนตัวกัน สวัสดีครับ